ลูกหล่าจำคำแม่ว่าเด้อ ยามเราล้มคนท่าเหยียบก็หลาย ถ้ามื้อใดเราฮั่งเรามี มีแต่พี่น้อง ให้เจ้าอดเจ้าทนเด้อลูกหล่า ให้เจ้าอดเจ้าทนเด้อลูกหล่า อีแม่เลี้ยงเจ้ามาจนว่าใหญ่ คำใดเจ้าก็อย่าว่าว่าเมื่อย มื้อใดเจ้าเมื่อยให้คิดเห็นหน้าอีแม่เด้อ แม่เลี้ยงเจ้ามาบ่ว่าบักหล้าบ่ว่าอีนาง แม่ก็บ่เคยบ่นว่าเมื่อยเด้อลูกหล่า ให้เจ้าตื่นขึ้นมาให้เจ้าได้เงินแสน ให้เจ้าตื่นขึ้นมาได้เงินล้าน เจ้าอย่าว่าคำนี้ว่าบ่มี ให้เจ้าว่าว่าแต่มีเงินหลาย จำคำแม่ว่าเด้อลูก เจ้าสิฮั่งสิมีคือแม่ว่า อดทนเด้อลูก